สวัสดีค่ะ ดิฉันลิณีจูตระกูล ก็ตอนนี้ดิฉันก็มารับใช้พระเจ้าอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติคริสเตียนกรุงเทพหรือว่า Bangkok Christian International School ก็เข้ามารับใช้อยู่ได้ประมาณ6 ปีแล้วค่ะ นะคะแล้วก็ สาเหตุที่ได้เข้ามาที่นี่เพราะว่าพระเจ้าเรียกให้เข้ามาทำงานโรงเรียน แรกๆก็คิดว่าพระเจ้าจะให้ไปทำโรงเรียนต่างจังหวัด แต่ว่าพระเจ้าก็เปิดเผยที่จะให้เข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งก็ได้เชื่อฟังแล้วก็เข้ามาปฏิบัติพระเจ้าที่นี่ก็รู้สึกว่า ได้ มีความสนุกสนานกับการทำงานแล้วก็เห็นถึง สิ่งที่พระเจ้ากำลังนำโรงเรียนอยู่นะคะ ในเรื่องของโรงเรียนเนี่ยเพราะว่าตัวเองเรียนทางด้านการศึกษามาตั้งแต่แรกตั้งแต่จบปริญญาตรีแล้วก็ได้มีโอกาสต่อปริญญาโทแล้วก็ต่อเรื่องของการบริหารการศึกษาซึ่งเป็นประกาศนียบัตรบัณฑิตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการสอนเนี่ยตัวเองก็มีภาระใจเต็มร้อยอยู่แล้วเริ่มต้นจากที่สอนในคริสตจักรนะคะซึ่งเป็น เรื่องของระวีวารศึกษา แล้วก็ได้จัดหลักสูตรให้อะไรต่างๆนานา แต่ต่อมาพระเจ้าก็เปิดเผยเพิ่มเติมที่จะให้เข้ามาดูแลเรื่องโรงเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะตัวเองก็ได้มีโอกาส ได้เข้ามาในโรงเรียนแล้วก็เห็นถึง สิ่งสำคัญมากเลยในโรงเรียนคริสเตียนเนี่ย ซึ่งก็คือการที่จะนำวิญญาณเด็กๆนะคะที่ทั้งรู้จักพระเจ้าและไม่รู้จักพระเจ้าที่จะใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น นะโดยเฉพาะเด็กที่ไม่รู้จักพระเจ้าในครอบครัวที่พระเจ้าได้นำเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าเรามีหน้าที่ที่จะประกาศความรอดให้กับพวกเขา เพราะฉะนั้นก็เห็นถึงช่องทางที่ใหญ่มากๆเลยที่เป็นพันธกิจที่สำคัญมาก แล้วก็ เมื่อคริสตจักรทำงานเนี่ยเราก็ต้องการให้มีคนมารับเชื่อพระเจ้าแต่ตัวเองมองดูก็เป็นสิ่งที่ดีมากตัวเองก็รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรมา10 กว่าปีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความสุขมากเลยในการที่จะรับใช้ตรงนั้นแต่เมื่อเปรียบเทียบกับโรงเรียนแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า โรงเรียนเนี่ย มีความได้เปรียบสูงมากเลยเพราะว่านักเรียนเนี่ยมีจำนวนมากนะคะถ้าเปรียบเทียบกับการ จับปลาอย่างที่พระเยซูบอกกับสาวกนะคะนี่ก็ในคริสตจักรอาจจะจับทีละตัวนะคะแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นการเหมือนกับว่าเป็นบ่อปลาเลยนะคะที่ปลามาอยู่รวมกันหมดนะคะเพียงแต่เราเหวี่ยงแหไปเท่านั้นเอง แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็มีจิตวิญญาณนะที่มีคุณค่าเท่าเทียมกับผู้ใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเด็กๆมีความน่ารักคือเขาเนี่ย มีความเชื่อนะคะได้อย่างง่ายโดยไม่มีข้อสงสัยและพระเยซูคริสต์เองก็บอกนะคะว่าให้นำเด็กๆมาในทางของพระองค์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เห็นแล้วว่า เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะทำพันธกิจโรงเรียนคริสเตียนและอยากให้มีโรงเรียนคริสเตียนเพิ่มขึ้นอีกเยอะๆในประเทศไทยของเราค่ะ ข้อพระคัมภีร์ที่ชอบเนี่ยก็คือสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 นะคะ สาเหตุเนี่ยก็คือว่าในข้อความเนี่ยพระเยซูพระเจ้าบอกว่าให้นำเด็กๆไปในทางที่เขาควรจะไป และเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่พลาดจากทางนั้นนะคะอันนี้เนี่ยก็ เหมาะสมอย่างยิ่งเลยในการที่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงลูกของเขาหรือว่าคุณครูนะคะหรือผู้บริหารโรงเรียนนะคะที่จะนำเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนของเรามาในทางของพระเจ้า ถึงแม้ว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเขาจะไม่ได้รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเขายังเรียนอยู่ในโรงเรียนแต่ว่าเมื่อเขาได้จบออกไปแล้วเนี่ยพื้นฐานที่เขามีในความเชื่อของเขาหรือเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยก็จะฝังอยู่ในใจของเขาไปตลอดเลย เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ยินข่าวนะคะที่จริงก็ได้ยินบ่อยๆแต่นี้ก็เป็นข่าวล่าสุด ก็คือว่าศิษย์เก่าของเราเนี่ยปฏิเสธที่จะทำผิดทางเรื่องของ เหล้าเมายาหรือผิดศีลธรรมทางเพศ นะในวันรับน้อง สาเหตุเนี่ยเพราะเขาบอกว่าเขาเติบโตมาในโรงเรียนคริสเตียนซึ่งเขารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกนะคะซึ่งเขามีความกล้าที่จะยืนหยัด เขาก็ไม่ใช่รับเชื่อพระเยซูคริสต์นะคะในเวลาที่เขาเป็นพยานคำนี้กับ รุ่นพี่ของเขาที่มหาวิทยาลัยนะคะเราก็รู้สึกดีใจมากเลยว่าเราได้ทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเด็กๆที่เรียนจบจากที่นี้ไปนะคะ อ๋อถ้าถามว่าเด็กๆมีความสำคัญอย่างไรเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าเด็กก็มีจิตวิญญาณเท่ากับผู้ใหญ่นะไม่ได้ด้อยกว่ากันไม่มีศักดิ์ศรีที่น้อยกว่ากันเลยนะ วิญญาณทุกๆดวงนะคะก็เป็นที่รักของพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ก็มาตายเพื่อวิญญาณทุกดวงรวมทั้งเด็กๆด้วยแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กอนุบาลหรือเด็กประถมก็ตามอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เขาก็ต้องการความรอดด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เด็กๆเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่ามีความสำคัญมากเลยถ้าใครเนี่ยนำเด็กหลงทางไปเนี่ยเอาหินโม่ก้อนใหญ่ทวงคอ ทวงทะเลไปเลยจะดีกว่าเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงรักเด็กมากเลยแล้วก็ต้องการให้พวกเราเนี่ยนำพาเด็กๆไปในทางที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่ซื่อนะคะแล้วก็เชื่อคนนะคะถ้ามีคนที่เลวร้ายเนี่ยมันนำเขาไปในทางที่ผิดเขาก็จะไปในทางที่ผิดแต่ถ้ามีคนของพระเจ้าเนี่ยนำพวกเขาไปในทางที่ถูกนะคะพระเจ้าพอพระทัยมาก ดิฉันมีความเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากแล้วก็เด็กเนี่ยยังมีอนาคตอีกยาวไกลผู้ใหญ่ต่างหากที่มีอนาคตอันสั้นนะคะก็ไม่มีกำลังอะไรแล้วก็ไม่ได้เป็นอนาคตอะไรของคริสตจักรหรือของประเทศนะคะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยเป็นกำลังและเป็นอนาคตของทั้งครอบครัวของทั้งคริสตจักรและของทั้งประเทศชาติไทยของเราด้วย ก็อยากจะฝากไว้ในคำอธิษฐานนะคะว่าให้เราอธิษฐานเผื่อคุณครูนะคะที่เขาจะต้องสอนเด็กๆแล้วก็ผู้บริหารที่จะมีสติปัญญาในการนำนะคะแล้วก็อธิษฐานเผื่อตัวเด็กๆเองเพื่อเด็กจะได้โตขึ้นนะคะเป็นผู้ที่รู้จักพระเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าจะเก็บเกี่ยววิญญาณของเขาและชื่อของเขาจะจดอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ก็ขอฝากให้อธิษฐานเผื่อค่ะ